เป็นคู่ที่ body language โหดมาก แทบไม่ได้สัมผัสกันแต่ mood โคตรเขิน สรรเสริญนักข่าวมือถือ แค่สายตาที่มองกันก็เต็มไปด้วยความรักนะนั่น ความรักแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้อีก ถ้าเราเป็นพี่เติ้ลเราก็รัก First One น่ะ เป็นคนที่ดันหลังเราขนาดนี้ ทั้งที่ปกติน้องแทบจะไม่ active ในโลกโซเชียลด้วยซ้ำแต่พอเป็นเพลงพี่เติ้ลคือน้องลงถี่เลยมีน้ำตา จะมีใครภูมิใจในตัวพี่เติ้ลเท่าหนูอีก ตั้งใจรักพี่เขามากเลยนะเจ้าเด็ก ได้ฟังเพลงเวทมนต์ของเติ้ลมัตติมันหรือยัง ที่เป็นเพลงซาวด์แทร็กประกอบเขมจิราต้องรอด แต่บอกว่าเพลงเดี่ยวของเติ้ลคือเพลงเพราะมาก ยิ่งกว่าหูเคลือบทองฝังเพชรอีก MV ก็โคตรน่ารัก เป็นเด็กดื้อทั้งคู่ ฟังไปก็ยิ้มไป นี่ก็จะเป็นเพลงรักขึ้นหิ้งอีกเพลง แล้วบอกเลยนะเป็นซาวด์แทร็กที่ชอบมากๆ คือจังหวะที่หาน้องไม่เจอ แล้วคิดถึงแบบโหยหา พอน้ำตาตกในหนังสือเท่านั้นแหละ น้องก็ออกมาให้เห็นเลยคือภาพสวยมาก แล้วเช็ดน้ำตาให้อีก สื่อถึงความหมายดีดี เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกเวทมนต์ด้วยจริงๆ แล้วใดๆคือคุณมัตติมันหล่อมาก น้องเฟิร์สก็สดใสสุดๆ เสียงอันไพเราะของเติ้ลมีเพลงเดี่ยวเป็นแบบ official ของตัวเองแล้ว โคตรภูมิใจ แล้วเสียงของเติ้ลเนี่ยเข้ากับเพลงนี้มากๆ ฟังแล้วละมุนสุดๆ สรรเสริญนักข่าวมือถือ